ต่อกันด้วยเรื่องดีๆ ยิ่งยิ่งขึ้นไปดีกว่าเอออวยพรวันเกิดค่ะครบรอบ
ค่ะ
หกสิบสาม ปีของกู้ภัยใจพระพี่บิณฑ์แล้วก็พี่ไทด์
อืม
เอกพันธ์คุณผู้ชมแล้วก็ happy birthday ไปด้วยนะคะแกก็เลยตะเวนทำบุญกันแบบแน่นๆเลยค่ะอ้าวเริ่มจากช่วงเช้ากันดีกว่าพี่บิณฑ์และพี่ไทด์
ค่ะ
เอกพันธ์ค่ะชวนสมัครพรรคพวกนี่แหละแล้วก็ทีมมูลนิธิร่วมกตัญญูไปทำบุญที่วัดมหาธาตุโดยถือเคล็ดเลขมงคลเสริมชะตาเลขหกสี่มาหนุนดวง่เออต่ออายุคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าต่ออายุจริงๆเลขหกสี่เนี่ยซึ่งพี่บิณฑ์เนี่ยก็ได้ทำบุญถวายสังฆทานนะแล้วก็ปัจจัยแก่พระสงฆ์จำนวนหกสิบสี่รูปเออนี่แหละพี่บิณฑ์ค่ะยังเข้าไปกราบพระเจ้าตากสินด้วยเพื่อเสริมพลังเป็นนักสู้เอาฤกษ์เอาชัยด้วยคุณผู้ชม
ค่ะ นี นี่ ค่ะ แต่เสื้อพี่บิณฑ์น่ะมันเขียนหกสองนะขวัญ
เอ้ยเชอรี่
และอายุแกเท่าไหร่นะหกสาม
หกสามเออ
เออมันก็ต้องไล่ตั้งแต่หกสองหกสามหกสี่
<laughs> ไม่ใช่อะไรใส่เสื้อมาหกสองอายุแกหกสามแต่ว่าแกต่ออายุไปหกสี่
ค่ะ อ่า อ๋อนี่ไง
นั่นแหละนะคะเอาให้มันครบถ้วนเออส่วนช่วงบ่ายคุณผู้ชมค่ะพี่บิณฑ์กับพี่ไทด์
ค่ะ
เอกพันธ์เนี่ยก็ชวนนักแสดงวิกหมอชิตขับรถมุ่งหน้าไปทำบุญเลี้ยงวันเกิดให้กับน้องๆหนูๆที่โรงเรียนบองตี้อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีค่ะบรรยากาศโอ้โหคุณผู้ชมสนุกสนานจริงๆนานๆทีเอาดาราเขาไปมอบความสุขให้โอ้ยเด็กๆดีใจกันใหญ่เลยโดยพี่บิณฑ์ค่ะยังได้มอบทุนการศึกษาสองร้อยนะทุนละ หนึ่งพัน บาทด้วยให้สองร้อยทุนทุนละ
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทเยอะนะคุณผู้ชมนะแถมยังแจกเงินค่าขนมให้เด็กๆค่ะที่มาร่วมงานคนละสองร้อยบาทด้วยอันแน่ให้ทุนการศึกษาแถม pocket money เออก่อนจะปิดท้ายด้วยการกระโดดขึ้นเวทีสร้างความสุขด้วยเสียงเพลงค่ะมีสาวทับทิมนั่นแหละนำทีมแดนเซอร์อยู่ด้านล่างมันจะเฮฮาขนาดไหนเอาคุณผู้ชมค่ะไปดูภาพกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ นี่เป็นไง
เอ อก็
ปะทะนางเอกไปเลย
twerk ไปเลยสิคะแหมนางเอกเขาเต้นพริ้วเหมือนกันนะน้องทับทิมนะอ่ะคุณผู้ชมค่ะหลายคนถามอ้าวพี่บิณฑ์พี่ไทยงานวิ่งพี่พี่ไม่ไปแล้วเหรอคุณผู้ชมอันนี้เขาหยุดหนึ่งวันนะคะมาทำบุญให้เด็กๆนิดนึงแล้วเดี๋ยวไปวิ่งต่อจ้า
อืม ใช่ค่ะเป็นเรื่องราวดีๆนะคุณผู้ชมค่ะ
อืม <clears throat>